ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ อ่ะมาดูโจทย์ของเขานะคะ อ่ะมาดูโจทย์ข้อที่ห้าร้อยห้าสิบหกนะคะก็คือ 다음 내용에 맞는 표지를 고르십시오. 다음 내용에 맞는 표지를 고르십시오. ก็คือกรุณาเลือกสัญลักษณ์ที่ตรงกับเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ เนื้อหาก็คือเนยงนะคะ ต่อไปนี้ก็คือ 다음 แล้วก็มันนึนก็คือที่ตรงนะคะ หรือว่าที่ถูกต้องหรือว่าที่สอดคล้องนะคะ แล้วก็ 표지 ก็คือจะแปลว่าสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายนะคะ แล้วก็ 고르십시오 ก็คือกรุณาเลือกนะคะ เราก็จะได้ประโยคนี้ก็คือ 다음 내용에 맞는 표지를 고르십시오 ก็คือ กรุณาเลือกสัญลักษณ์ที่ตรงกับเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ อ่ะมาดูเนื้อหาของเขานะคะ เนื้อหาของเขาก็คือ 쓰레기는 반드시 쓰레기통에 버리십시오. 쓰레기는 반드시 쓰레기통에 버리십시오. ก็คือขยะนะคะ ต้องทิ้งในถังขยะนั่นเอง 쓰레기 ก็คือขยะนะคะ แล้วก็ใส่นึนนะคะ เป็นหัวเรื่องก็เลยต้องแปลตรงนี้ก่อนนะคะ 반드시 ก็คือต้องนั่นเอง แล้วก็ 쓰레기통 ก็คือถังขยะ 버리십시오 ก็คือกรุณาทิ้งนั่นเอง 쓰레기는 반드시 쓰레기통에 버리십시오 ก็คือ ขยะต้องทิ้งในถังขยะนั่นเอง อ่ะทีนี้ก็มาดูนะคะว่า สัญลักษณ์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สัญลักษณ์นะคะเราได้อธิบายให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อว่าออกสัญลักษณ์อื่นๆนะคะ เราจะได้ทำข้อสอบได้นะคะ อ่ะมาดูนะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคนนะคะทิ้งขยะ สัญลักษณ์นี้ก็คือ 쓰레기 버리는 곳 ก็คือสถานที่หรือว่าที่ทิ้งขยะนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่สองนะคะ จะเป็น สัญลักษณ์นะคะ ปั๊มน้ำมันก็คือ ชูยูโซนะคะ ชูยูโซก็คือปั๊มน้ำมันนั่นเอง แล้วก็สัญลักษณ์ที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นคนนะคะ ก้มดื่มน้ำนะคะ อันนี้ก็เห็นบ่อยมากนะคะ ก็คือสัญลักษณ์สถานที่ที่สามารถดื่มน้ำได้นะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ มูรุมาชิลซูอินนึนกด ก็คือสถานที่ที่สามารถดื่มน้ำได้ แล้วก็นะคะ สัญลักษณ์ที่สี่นะคะ ก็คือ เราจะเห็นนะคะ เป็นสกุลเงินต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่แลกเงินนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือหวันจอนโซหวันจอนโซก็คือที่แลกเงินนะคะ อันนี้ก็ต้องไปจำนะคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์นะคะที่ตรงกับเนื้อหานะคะ ข้างบนก็คือตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือสถานที่ที่ทิ้งขยะนะคะ เพราะว่าเนื้อหาของเขาคือขยะต้องทิ้งในถังขยะ ก็จะตรงกับสัญลักษณ์สถานที่ที่ทิ้งขยะนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะข้อที่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ข้อที่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ มาดูโจทย์ของเขานะคะ ก็คือ 다음 중 휴대전화를 사용하지 마십시오. 의 뜻을 가진 표지판은 어느 것입니까? 다음 중 휴대전화를 사용하지 마십시오. 의 뜻을 가진 표지판은 어느 것입니까? ก็คือป้ายที่มีความหมายว่ากรุณาอย่าใช้โทรศัพท์มือถือ ในบรรดาต่อไปนี้คือข้อไหนคะนั่นเอง ท้ายอึมจุงก็คือในบรรดาต่อไปนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ประโยคในเครื่องหมายคำพูดก็คือ 휴대전화를 사용하지 마십시오 ก็คือ กรุณาอย่าใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเอง 휴대전화ก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ 사용하지 마십시오ก็คือกรุณาอย่าใช้นั่นเอง อ่ะ แล้วก็นะคะ 표지판ก็คือจะแปลว่าป้ายหรือว่าเครื่องหมายนะคะ แล้วก็คาจินก็คือที่มีนะคะ แล้วก็ตึ๊ดก็คือความหมายนะคะ แล้วก็ออนือกอชิมนิกาก็คือ คือข้อไหนคะนั่นเอง อ่ะโจทย์อันนี้ก็คือป้ายที่มีความหมายว่า กรุณาอย่าใช้โทรศัพท์มือถือ ในบรรดาต่อไปนี้คือข้อไหนคะนั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า ป้ายนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นป้ายห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เราสามารถนะคะ พูดได้หลายคำนะคะ เราสามารถใช้ 휴대전화 사용 금지ก็ได้ หรือนะคะจะพูดว่า 휴대폰 사용 금지ก็ได้ ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเอง แล้วก็นะคะป้ายที่สองนะคะ ก็จะเป็นป้ายห้ามถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ภาษาเกาหลีก็คือ 사진 촬영 금지 사진 촬영 금지 ก็คือห้ามถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นะคะ ป้ายที่สามนะคะ ก็จะเป็นป้ายห้ามดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าห้ามดื่มเหล้าหรือว่าห้ามดื่มสุรานะคะ ก็จะพูดได้สองคำก็คือ อึมจู หรือว่าซุลคึมจีก็ได้นะคะ ห้ามดื่มเหล้าหรือว่าห้ามดื่มสุราก็คืออึมจูหรือว่าซุลคึมจีก็ได้นะคะ ก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะป้ายที่สี่นะคะ ก็จะเป็นป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะ ก็คือ คึมยอน คึมยอน ก็คือ ห้ามสูบบุหรี่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะ ภาพเหล่านี้ออกข้อสอบแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะ อีกอันที่ต้องจำนะคะ ถ้าเราเห็นนะคะ ป้ายที่สามนะคะ เป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ เขียนคำว่าซุลพานิบคึมจี เห็นป้ายแบบนี้แล้วเขียนซุลพานิบคึมจีนะคะ ก็จะแปลว่าห้ามนำสุราเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องดูว่าป้ายเปล่าๆ เขียนอึมจูหรือว่าซุลคึมจี หรือว่าเขียนซุลพานิบคึมจีนะคะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ ป้ายที่ตรงกับเนื้อหานะคะ กรุณาอย่าใช้โทรศัพท์ มือถือนะคะ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ตอบข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ ข้อที่ห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ มาดูโจทย์ของเขานะคะ 자동차에 기름을 넣으려고 합니다 อ่ะ มาดูจุดนี้ก่อนนะคะ จุดนี้ก็คือตั้งใจว่าจะเติมน้ำมันรถนะคะ 자동차ก็คือรถนั่นเอง 기름ก็คือน้ำมัน 넣으려고 합니다ก็คือตั้งใจว่าจะนะคะ แล้วก็นะคะประโยคต่อไปก็คือ 어떤 표지를 찾아야 합니까? 어떤 표지를 찾아야 합니까? ก็คือต้องหาสัญลักษณ์แบบไหนคะนั่นเอง 어떤 표지ก็คือสัญลักษณ์แบบไหนนะคะ 찾아야 합니까 ก็คือต้องหานั่นเอง อ่ะมาดูสัญลักษณ์นะคะต่างๆนะคะ เราก็ได้อธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จำนะคะออกบ่อยนะคะ ก็คือนะคะสัญลักษณ์ 현금 인출기 ก็คือตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ หรือว่า เอ ที เอ็ม นั่นเอง แล้วก็มาดูสัญลักษณ์ที่สองก็คือ 엘리베이터 엘리베이터 ก็คือลิฟต์นั่นเอง แล้วก็สัญลักษณ์ที่สามนะคะ เราก็เรียนมาแล้วก็คือปั๊มน้ำมันก็คือ ชูยูโซ ชูยูโซ ก็คือปั๊มน้ำมัน แล้วก็สัญลักษณ์ที่สี่นะคะ ก็เรียนมาแล้วนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ห้องน้ำก็คือ หัวจังเชียร์ หัวจังเชียร์ นั่นเอง อ่ะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตอบข้อที่สามนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะเติมน้ำมันนะคะ ต้องหาสัญลักษณ์แบบไหนคะ ก็ต้องหาสัญลักษณ์ปั๊มน้ำมันค่ะนั่นเอง อ่ะ ตอบข้อที่สามนะคะ อ่ะ มาดูคำศัพท์นะคะ ที่ต้องรู้เพิ่มเติมซะหน่อยนะคะ มาดูคำว่า 표지 นะคะ 표지 ก็คือสัญลักษณ์ หรือว่าสัญญาณ หรือว่าเครื่องหมายนั่นเอง ก็คือนะคะ จะนำมาใช้ในการแสดงลักษณะเด่นหรือสัญลักษณ์ที่ทำให้แบ่งแยกบางสิ่งกับสิ่งอื่นนั่นเอง แล้วก็นะคะคำว่า 표지판 นะคะ 표지판 นะคะ ก็จะมีความหมายว่าป้ายหรือว่าประกาศหรือว่าเครื่องหมายนั่นเอง ก็จะหมายถึงนะคะ ป้ายที่ระบุสัญลักษณ์ที่กำหนดลงเอาไว้เพื่อแจ้งความจริงบางอย่าง อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะว่าโจทย์เป็น 표지 หรือว่า 표지판 นั่นเอง